สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามาให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนชาว ราศีกุมภ์นะคะ ประจำปี 2564 นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูซิไพ่เสี่ยงทาย 10 ใบแรกของคนชาวราศีกุมภ์ 2564 นะคะ Nine of Cups Queen of Cups Six of Pentacles The High Priestess Ten of Swords Queen of Pentacles Nine of Wands Queen of Swords The Emperor Two of Pentacles ไพ่ใบที่ 1 Nine of Cups ขึ้นมาประกอบด้วยไพ่ Queen of Cups นะคะ มันสื่อถึงในเรื่องของความที่เรียกว่าในปี 2564 นี้นะคะ คนชาว ราศีกุมนั้นจะได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของภารกิจต่างๆ เกี่ยวข้องกับการพบปะเพื่อทำให้เกิดความสุขความสบายใจ เน้นในเรื่องของความรักความสบายใจความสุขนะคะ ที่เกิดจากอาจจะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือใครที่เกี่ยวข้องที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ครอบครัวอะไรลักษณะนี้นะคะ จะได้มีการเดินทางเป็นพิเศษนะคะ ในปี 2564 อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรืออาจจะเรื่องการพบปะประสานงานหรือพบปะเพื่อความสุขกายสบายใจพบปะเพื่อความเรียกว่า มีเป็นมิตรที่ดีต่อกันอะไรลักษณะนี้เสริมความ กำลังใจในการ ทำงานหรือในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มันจะได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การช่วยเหลือดูแล take care นะคะ ซึ่ง ในไพ่ชุดที่2นี้ก็ขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool ในเรื่องของตำแหน่งสหัชชะนะคะ ตำแหน่งของ ในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของพันธุด้วย เพราะเป็นไพ่สี่เหรียญขึ้นมาประกอบกับชุดที่1ก็ยังเป็นไพ่ Queen of Cups แสดงว่าคุณนะคะ คนชาวราศีกุมเนี่ยจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องพ่อแม่ เหมือนกับว่ามันเป็นภารกิจของคุณ คุณอาจจะเป็นบุคคลซึ่งครอบครัวพี่น้องเป็นคนเลือก หรืออาจเป็นคนที่อยู่ใกล้ หรืออาจเป็นคนที่เรียกว่ามีความสามารถในเรื่องของการที่ได้ช่วยเหลือหรือพูดคุยหรืออะไรก็ตามใกล้ชิด แล้วทำให้บุคคลเหล่านั้นมีความรู้สึกดีนะคะ หรือเป็นคนที่เรียกว่ามีความพร้อมในเรื่องของ เขาเรียกว่าในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของสติปัญญาในการที่จะช่วยให้คนหรือใครที่ปรารถนาความช่วยเหลือ หรือพ่อแม่ของคุณรู้สึกดีนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะ ส่วนในเรื่องของงานนะคะ ก็อยากจะพูดว่าถ้าในปีนี้นะคะ คนชาวราศีกุมภ์นะคะ เป็นอะไรที่เรียกว่าคุณมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่จริงๆแล้ว ชีวิตของคุณนั้นถ้าเกิดไม่เป็นคนที่โลภมากอยากได้ จริงๆแล้วเป็นคนที่อยู่แบบ มีคนช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะจะเป็นกัลยาณมิตรอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเพราะคุณเองก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีไพ่ราชินีจันทร์ขึ้นมาด้วยนะคะเป็นคนครีเอทีฟเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของ การพูดการเจรจาการบุคลิกท่าทางนะคะผู้คนรักใคร่ชอบพอมีความอ่อนหวานอ่อนโยนเพราะมีไพ่ทั้ง Knight of Cups แล้วก็มีไพ่ทั้งไพ่ High Priestess เป็นอะไรที่มันเรียกว่าช่วยเสริมในเรื่องของโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการงานความก้าวหน้าเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นเป็นอะไรที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของ ภารกิจครอบครัวนั้นก็เป็นอะไรอย่างที่พูดไปข้างต้นนะคะและก็ในเรื่องของอารมณ์ก็จะต้องดูแลหน่อยเพราะมันมีภารกิจในเรื่องของการงานซึ่งบางคนอาจจะเรียกว่า นอกจากจะทำงานที่เป็นงานประจำหรืองานที่มั่นคงอยู่แล้วก็อาจจะอยากทำงานอะไรมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะไม่ได้ทำงานอันเดียวอาจจะต้องเกี่ยวข้องต้องเดินทางไปติดต่อในเรื่องของธุรกิจของตัวเองไปดูแลอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะไปทำงาน ในพื้นที่อะไรแบบนี้นะมีบางคนอาจจะทำการเกษตรอะไรแบบนี้นะยกตัวอย่างนะคะก็อาจจะต้องมีการไปดูแลเดินทางไปดูนะคะไป ว่ามันเป็นยังไงหรือไปหาจัดหา คนดูแลช่วยงานอะไรลักษณะนี้นะคะซึ่งมันจะได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของบริวารการบริการการเดินทางนะคะแน่นอนว่ามันจะต้องมาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอารมณ์ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันเกินความพอดีนะคะเกิน เขาเรียกว่าบางทีมันอาจจะมาเบียดเบียนตัวเองนะคะมันทำให้อารมณ์ของเรานะมันอาจจะไม่เสถียรขึ้นมาได้และมันก็จะส่งผลในเรื่องของ สุขภาพนะคะในเรื่องของอาจจะเป็นสุขภาพของตัวคุณเองเพราะมีไพ่Ten of Swords ขึ้นมาไพ่10ดาบขึ้นมานะคะหรือมันอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพของบริวารในที่นี้อาจจะหมายถึง ลูกๆของเราพ่อแม่ของเราหรือใครที่เรียกว่าใกล้ชิดซึ่งคุณจะทอดทิ้งเขาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาอาจจะปัญหาอะไรก็ตามอาจจะไม่ใช่เรื่องสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆอะไรต่างๆนี้นะคะซึ่งคุณจะต้องทำหน้าที่เป็น คนดูแลนะคะเพราะคุณเป็น Queen of Cups นี่นะคะแล้วก็มันจะได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การเงินด้วยนะคะ การเงินซึ่งเป็นการเงินที่เรียกว่ามีการ เข้าออกมีสภาพคล่องนะคะเป็นไพ่ Six of Pentacles ขึ้นมาประกบกับไพ่ Queen of Pentacles ซึ่งหมายความว่า มีเงินจำนวนมากที่จะต้องไหลเวียนนะคะไหลเวียนในที่นี้หมายถึงว่า เข้ามาคุณก็ไม่ค่อยจะอยากจะแบบว่าเก็บหรอกนะคะเหมือนกับ ว่าเข้ามาก็อยากจะทำอะไรต่ออาจจะลงทุนต่อเพราะมันมีไพ่ งานขึ้นมาเยอะนะคะงานขึ้นมาอยากจะ ทำแล้วก็เข้ามานอกจากจะเป็นเรื่องงานในการที่จะลงทุนหรืออาจจะไปทำในเรื่องของงานแล้วก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องดูแลบริวารอย่างที่พูดไปข้างต้นเพราะคุณมีไพ่ Emperor ขึ้นมาด้วยใน ใบที่ 9 นะคะ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นอะไรที่เรียกว่า เขาเหมือนกับคุณเป็นราชานะคะ เป็นราชาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ต้องดูแลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินถ้าเกิดว่าคุณจะกู้เงิน แล้วก็หมายถึงอย่างนั้นด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะกู้เงินหรือทำอะไร ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ ในปี 2564 นี้อาจจะไปทำกิจกรรมกิจการอะไรของคุณก็หรือจะไปดูแลใครบริวารของคุณต้องการศึกษาหาความรู้อะไรลักษณะนี้นะคะ หรือต้องการที่จะ อยากจะทำอะไรในสิ่งสวยๆงามๆความสุขความพอใจ เพราะคุณมีไพ่Seven of Cups ขึ้นมาในตำแหน่งวินาศในชุดที่ 2 ด้วยนั่นก็หมายความว่าคุณอยากจะทำอะไรที่มีความสุข ที่ดีต่อใจอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินหรือซ่อมแซมหรือปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่ หรือมีการวางแผนในการที่จะทำอะไรที่เรียกว่าที่มันดีที่มันถูกต้องที่มันสบายใจนะคะ อาจจะต้องคิดมากหน่อยหรืออาจจะมีใครในบ้านที่ต้องการความช่วยเหลืออะไรลักษณะนี้นะคะ ก็เลยจะต้องทำให้คุณนั้นได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเข้าออกของเงินนะคะ แล้วก็เหมือนกับยังจะไม่สามารถที่จะอยากเก็บเงินได้นะคะ อาจจะเป็นนำไปลงทุนหรืออาจจะนำไปช่วยเหลือหรือมีภารกิจหรือมีอะไรที่ต้อง ได้จ่ายเงินในบ้านนะคะ เพราะมีไพ่2เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่อง การงานคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าปรับอะไรล่ะ ปรับให้มันลงตัวให้มันเกิดสภาพคล่องได้ มันเกิดการสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนในบ้าน เรื่อง อะไรที่มันเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ หรือในเรื่องของสุขภาพก็ตาม คุณสามารถที่จะ พยายามปรับอะไรต่างๆ หรือหาหยุกยาดูแล หรือหาหมอ หรือปรึกษาหารือใครก็ได้นะคะ ในที่สามารถที่จะช่วยคุณได้ และก็จะสามารถผ่าน สถานการณ์เหตุการณ์ไปได้ เพราะว่ามันมีลักษณะที่เรียกว่าอาจจะมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วย มันอาจจะไม่ใช่ตัวคุณ มันอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเราก็ได้นะคะ แต่ว่าก็จะสามารถผ่านอะไรต่างๆไปได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ และก็ในเรื่องของ รายได้นะคะ รายได้ก็อย่างที่พูดไปนะคะ ไม่ได้รายได้ก็มีเข้ามานั่นแหละ เข้ามาดีด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนชาวราศีกุมนั้นหมั่นขยันที่จะศึกษาพัฒนาตนเองก็จะเป็นอะไรที่เสริมในเรื่องของรายได้เข้ามาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ขยันที่จะศึกษาเติมเต็มแล้วก็ ทำให้เรามีไหวพริบมี ทันโลกทันเหตุการณ์อะไรลักษณะนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะรู้จักมีสติ แล้วก็ทำจิตใจให้มันสงบนะคะ รู้ทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรความกตัญญูกตเวทีอะไรเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีปาฏิหาริย์ช่วยคุณสามารถที่จะ ทำงานหรือทำอะไรเกิดความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ความรักของคนสายโสดชาวราศีกุม 2564 นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาสรุปได้ว่านะความรักของคนสายโสดนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คนชอบคุณนะมีอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะวางใจว่าคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตรักหรือคุณอยากจะมีแฟนหรือไม่ มันขึ้นอยู่ที่คุณนั่นแหละนะคะ มันอาจจะเป็นด้วยวัยนะคะ มันอาจจะเป็นด้วยสิ่งที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมานะคะ มันอาจจะเป็นด้วยที่ใจคุณไม่ชอบที่จะผูกมัดนะคะ อยากที่จะอยู่แบบนี้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่จากไพ่ที่ขึ้นมาภาพรวมแล้วยูเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งในเรื่องของการพูดในเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของบุคลิกหน้าตา เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แน่นอนว่าคุณจะได้เกี่ยวข้องกับคนที่มาสนใจอย่างแน่นอน และจริงๆแล้วเขาก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินอะไรลักษณะนี้นะ อาจจะอยู่เบื้องหลังนะคะ บางคนที่อาจจะติดต่อกันอยู่ณขณะนี้ แต่ยังไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนนะคะ อาจจะ เหมือนกับว่าเริ่มต้นหรืออาจจะเป็นแฟนกันนะคะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นกับว่า มีครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีลักษณะนั้นขึ้นมาก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ ซึ่งจะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เจอก็ลองมองหาดูก็แล้วกัน หรือบางคนอาจจะได้ติดต่อกับคนที่อยู่ทางไกลก็อาจจะเป็นไปได้ แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร มันมีไพ่ค่อนข้างที่จะ ให้คุณคิดเหมือนกันนะคะ คิดเยอะเหมือนกันว่า คนที่คุณติดต่อด้วยบางทีมันอาจจะเหมือนกับว่ามันอาจจะยังไม่ โสดสนิทอะไรลักษณะนี้อาจจะมีพันธสัญญาหรืออาจจะมีอะไรอยู่กับคน เก่าคนก่อนอะไรก็อาจจะไม่ได้คือมันยังไม่โสดสนิทนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในฐานะไหนกันแน่อะไรทางนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะนั้นคุณต้องดูหรืออาจจะมีข้ออะไรอื่นๆ ซึ่งมันอาจจะมีบ้างนะคะ เป็นข้อ1 1ข้อ2ข้อที่มันยังไม่ได้ดั่งที่คุณปรารถนา ส่วนข้ออะไรอื่นๆ มันก็มีโอเค อาจจะเป็นดีในเรื่องของการเงินแต่ข้ออื่นๆ มันอาจจะขาดคุณสมบัติจึงทำให้คุณอาจจะต้องคิดเยอะหน่อยนะคะ ในปี 2514 สำหรับคนสายโสดนะคะ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นความเหมาะสมอะไรความลงตัว ของแต่ละคนการตัดสินใจใช้พื้นฐานไม่เหมือนกัน เพราะนั้นไม่สามารถบอกได้ว่า สรุปว่าคนชาวราศีกุมสายโสดจะได้ตัดสินใจมีแฟนหรืออาจจะได้อะไรลักษณะนี้บอกไม่ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจแต่ว่า คนมีเสน่ห์หรือคุณอาจจะไปเจอคนมีเสน่ห์จนคุณอดใจไว้ไม่ได้ จะต้องได้ติดต่อเกี่ยวพันอย่างแน่นอนสำหรับในปี 2514 นี้นะคะ ส่วนอะไรอื่นๆจะมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่คุณให้คะแนนนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะสำหรับคนสายโสดค่ะ ความรักของคนชาวราศีกุมสายคู่นะคะในปี 2564 นี้ก็จะได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินการทองซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปรึกษาหารือกันซะส่วนใหญ่นะคะมีอะไรโปรเจกต์อะไรที่จะทำจะใช้เงินทำอะไรในลักษณะนี้จะเกี่ยวข้องกับ บริวารนะคะเกี่ยวข้องกับคนในบ้านในครอบครัวญาติพี่น้องอะไรลักษณะนี้เป็นซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะต้องได้เกี่ยวข้องกับการดูแล take care ซึ่งกันและกันนะคะเพราะมีไพ่ในลักษณะนั้นขึ้นมาแล้วก็ เป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีความจริงๆแล้วก็มีความสุขนะคะแต่ก็มีอารมณ์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่อันนี้ก็คือให้คนชาวราศีกุมนั้นดูแลอาจจะเป็นตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นแฟนคุณเพราะคุณได้ไพ่ ราชินีจันทร์ขึ้นมาในตำแหน่งของคนรักนะคะแล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ด้วยนะคะจะได้ติดต่อกับผู้คนมากมายหรือแฟนคุณอาจจะได้ไปติดต่อกับผู้คนมากมายมันอาจจะเกิด การติดต่อที่เรียกว่าจะต้องได้พูดคุยเป็นพิเศษจนทำให้คู่ของคุณเกิดการมองดูว่า เป็นแค่เรื่องงานหรือเรื่องอะไรลักษณะนี้ด้วยในเรื่องของความมีเสน่ห์นั่นแหละนะคะต่างคนก็ต่างดูดีมีเสน่ห์ว่างั้นเถอะเพราะนั้นก็ นะคะไม่ได้มีอะไรนะคะก็อาจจะเป็นกลายเป็นว่าความมีเสน่ห์ของคุณทั้งสองคนก็อาจจะทำให้คุณสองคนนั้นมีความกระชับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นก็เป็นอะไรที่ดีนะคะไม่มีไพ่อะไรเสียหายในเรื่องของ ความรักนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ สุขภาพอะไรลักษณะนี้ก็จะต้องดูแล take care เป็นพิเศษนะคะเอาใจซะหน่อยเอาใจซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันเป็นอะไรที่จะกระชับความสัมพันธ์ทำให้ความรักนั้น แน่นแฟ้นแล้วก็ สดชื่นรื่นเย็นมีความสุขมากๆสำหรับคนชาวราศีกุมในปี 2564 และนี่ก็คือภาพรวม ความรักของคนสายคู่ ประจำปี 2514 นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะสำหรับคนชาวราศีกุมเองนะคะและก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่กับคลิปดีๆเช่นนี้ได้อีกในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากและก็ขออวยพรให้กับคนชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จและความโชคดีตลอดปี 2514 พบกันใหม่สวัสดีค่ะ